Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะ ชวนมาคุยหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานค่ะ วันนี้เป็นคิวของการใช้แรงทำเงินนะคะ เป็นบทความที่เพิ่งอ่านเจอเมื่อเช้าเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจทีเดียวเลยอยากนำมาแบ่งปันให้กับแฟนๆ Podcast กันบ้างนะคะ เป็นบทความของคนที่เป็นอาจารย์อยู่ที่ Harvard University นะคะ ชื่อว่าวิกรัม มันชารามินีนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นทั้งนักเขียนด้วย แล้วก็เป็นอาจารย์ แล้วก็เป็นนักคิดด้วยนะคะ เขาเขียนเกี่ยวกับทักษะค่ะ ที่ เดิมทีเนี่ยอาจจำเป็นในอดีต แต่ตอนนี้ไม่ใช่อีกแล้ว ก็คือเรื่องของการเป็นผู้เชี่ยวชาญ เขาเปิดคำถามที่น่าสนใจนะคะ บอกว่าคนเราเนี่ยหลายคนมักถูกสอนตั้งแต่วัยเยาว์แล้วนะคะ ว่าการเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะทำให้เราได้รับความน่าเชื่อถือ ทำให้เราก้าวหน้าในที่ทำงาน ทำให้เราประสบความสำเร็จ แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งนั่นเป็นความจริงที่เกิดขึ้นในอดีต แต่ว่าในอนาคตนะคะ สิ่งเหล่านี้เปลี่ยนไปอย่างมากทีเดียวค่ะการรู้เฉพาะเรื่องการเป็นผู้เชี่ยวชาญอาจจะไม่สำคัญเท่ากับการรู้เรื่องทั่วๆไป แต่เป็นผู้รอบรู้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าการเป็นผู้รอบรู้แม้ว่าจะรู้เพียงแค่พื้นฐานของแต่ละเรื่องนั้นทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ยสามารถ connect the dot ได้ ซึ่งจะกลายเป็นทักษะที่สำคัญมากทีเดียวค่ะโดยผู้เขียนเขาตั้งคำถามไว้ สาม ประเด็นอย่างน่าสนใจนะคะ ประเด็นแรกเนี่ยเขาก็ถามว่า the future belongs to generalist นะคะ ซึ่งเขาก็พูดถึงอนาคตค่ะ ว่ามันจะเกิดแล้วก็จะเป็นของคนที่รู้เรื่องแค่ธรรมดาสามัญเนี่ยแหละ คนทั่วๆไปรู้เรื่องทั่วๆไปแต่ว่าเป็นคนรอบรู้นะคะ เขาบอกก็เหมือน mutual fund นั่นแหละ ก็คือผลตอบแทนในอดีตไม่ได้การันตีผลการดำเนินงานในอนาคต เช่นเดียวกันกับเรื่องของทักษะแล้วก็ความรู้ความสามารถของคนในอดีตนะคะ ที่เราเคยคิดว่าผู้เชี่ยวชาญจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่นั่นไม่ได้การันตีว่าผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นจะประสบความสำเร็จในอนาคตค่ะ เขาเปรียบเทียบน่าสนใจนะคะ เขาบอกเวลาเราพูดถึงผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็เหมือนกับช่างที่มีค้อนอยู่ ซึ่งคนที่มีค้อนถือค้อนอยู่ในมือ สิ่งที่เขามองหามีเพียงอย่างเดียวคือตะปูค่ะ เขาก็จะพยายามหานะคะว่าตะปูอยู่ที่ไหนก็จะเอาค้อนไปต่อ เฟิร์นก็เลยคิดถึงเวลาเราไปหาหมอนะคะ สมมติเราเป็นโรคเดียวกันเนี่ย สมมติอ่ะเฟิร์นปวดหลังนะคะ ไปหาคุณหมอผ่าตัด คุณหมอก็จะเอ็กซเรย์แล้วก็บอกว่าเอ้ย เส้นประสาทเนี่ยมีปัญหาต้องผ่าตัด แต่ถ้าเราไปหาคุณหมอ chiropractic จัดกระดูกก็จะบอกเฮ้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องของกระดูกนะต้องจัดกระดูกเช่นเดียวกันหมอนวดก็จะบอกอีกแบบหนึ่งไปวัดก็จะบอกอีกแบบหนึ่งถูกไหมคะหรือแม้แต่ไปฝังเข็มคุณหมอก็จะพูดอีกแบบหนึ่งทุกคนเนี่ยจะมองหาจุดที่ตัวเองเนี่ยถนัดแล้วก็แก้ในจุดนั้นดังนั้นการเป็นผู้เชี่ยวชาญอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับทักษะที่ต้องการในอนาคตเท่ากับในอดีตที่ผ่านมานะคะดังนั้นสิ่งสำคัญกว่าที่ทาง Harvard Lecturer เขาบอกไว้ก็คือ เราเนี่ยจะต้องพยายามรู้รอบเป็นผู้รอบรู้ แต่ไม่ต้องรู้ลึกหรอก เอาแค่เรารู้ในเรื่องทั่วๆไปก็เพียงพอแล้วค่ะ คำถามที่สองเรื่องนี้นะคะก็คือ what it means to be a generalist นะคะก็คือแล้วมันจะมีความหมายยังไงล่ะกับการเป็นแค่คนธรรมดาที่รู้รอบทั่วๆไป ประเด็นนี้มี สาม เรื่องด้วยกันนะคะเขาบอกว่าอย่างแรกเลยพยายามซูมเอาตัวเองออกมา แล้วก็หา context นะคะหรือว่าหาบริบทรอบๆให้เจอว่ามีอะไรที่นอกเหนือจากที่เราเนี่ยเคยใช้สายตาพุ่งเป้าไปมองบ้าง ซึ่งการมองให้กว้างขึ้นก็จะทำให้เราเห็นมิติที่หลากหลายขึ้น และทำให้เราตัดสินใจได้อย่างรอบคอบมากขึ้นนั่นเองค่ะสองก็คือเขาบอกให้อ่านทุกอย่างนะคะ ให้ read whole paper เลย ไม่ใช่แค่ในอุตสาหกรรมที่เราอยู่ เช่นเราทำภาคอสังหาริมทรัพย์ เราก็อ่านแต่เรื่องของอสังหาริมทรัพย์แบบนี้ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องไปอ่านเรื่องของ retail ด้วยเหมือนกัน ต้องไปอ่านในเรื่องของธุรกิจขนส่ง ธุรกิจออนไลน์แบบนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยเห็นมิติที่กว้างขึ้น แล้วก็หาโอกาสทางธุรกิจได้มากขึ้นด้วยนะคะ และสุดท้ายค่ะ ให้พยายามหาความเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยากแก่การเชื่อมโยงนะคะ เขาบอก generalist หรือว่าคนทั่วๆไปที่ใช้ชีวิตธรรมดาสามัญที่รู้ทุกเรื่องเป็นผู้รอบรู้เนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีความยืดหยุ่นสูงเลย แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ทุกสถานการณ์ อย่างเช่น ถ้าเฟิร์นจำไม่ผิดเนี่ย Netflix เนี่ยเขาเคยพูดเลยว่าคู่แข่งของเขาเนี่ยไม่ใช่ทีวี ไม่ใช่โรงภาพยนตร์แต่อย่างใด แต่ว่าคู่แข่งของเขาคือเวลาค่ะเห็นไหมคะว่าเขาตีความต่างไปมากเลย ไม่เหมือนกับถ้าเราทำช่องทีวี แล้วก็จะบอกว่าคู่แข่งก็คือทีวีดิจิตอลที่อยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกัน หรือถ้าเราทำออนไลน์เราก็จะมองว่าคู่แข่งของเราคือคนที่อยู่ในโลกออนไลน์ที่อยู่ใน industry เดียวกับเรา แต่ว่า Netflix มองต่าง หรือแม้แต่ Grab เองนะคะ ที่เฟิร์นเคยอ่านเจอเนี่ย มันก็เกิดจากวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่เขารู้สึกเบื่อกับการเรียกแท็กซี่ แล้วก็ไม่ไปส่งบ้าง หรือไม่ก็ไม่ได้ดั่งใจบ้างนะคะ คนขับไม่สุภาพบ้างที่มาเลเซีย เขาก็เลยตัดสินใจทำ Grab ขึ้นมาแบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนั้นคือประเด็นคำถามที่สอง ส่วนคำถามที่สามค่ะ เขาถามว่า career success for generalist ก็คืออาชีพที่จะประสบความสำเร็จสำหรับคนกลุ่มนี้คือใครบ้างนะคะ เขาก็เลยยกตัวอย่างนะคะว่าสมัยนี้องค์กรทุกองค์กรแหละค่ะ ต้องการคนที่มี multi function ซึ่งเฟิร์นบอกได้เลยว่าจริงนะคะ เฟิร์นสอนน้องๆที่ออฟฟิศเสมอว่าคุณจะทำแค่ตัดต่ออย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องทำกราฟิกให้เป็นด้วย ประสานงานให้เป็น เพราะสุดท้ายคนที่เก่งคือคุณ หลายคนชอบบ่นนะคะว่าทำไมองค์กรใช้เยอะจัง แต่เฟิร์นเชื่อเหลือเกินตอนที่เฟิร์นยังทำงานอยู่ที่บริษัทยังเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเฟิร์นก็ทำทุกอย่างจริงๆนะคะ ตั้งแต่การหาประเด็นแปลข่าวนัดแขกสัมภาษณ์ มาวาดกราฟิกให้ทีมกราฟิกไปทำนะคะ พอดูเทปเสร็จก็มาหาเสียงต่อว่าจะเอาเสียงท่อนไหนของแหล่งข่าวไปปล่อย พอลงแล้วก็ ลงทีวีแล้วก็เอามาลงออนไลน์ต่อคือทำเกือบทุกอย่างยกเว้น production เช่นถ่ายภาพทำกราฟิกตัดต่อซึ่งไปทำไม่เป็นแล้วก็ไม่ได้ไปเรียนรู้ด้วยดังนั้นสิ่งสำคัญมันก็เป็นทักษะที่ติดตัวเรามาทำให้เราสามารถมาต่อยอดได้ในอนาคตนะคะเฟิร์นก็เลยจะบอกว่าใครที่แบบถูกเจ้านายใช้งานเยอะๆเนี่ยดีใจเถอะเขาเห็นความสามารถของคุณแล้วสุดท้ายความรู้นั้นความสามารถนั้นทักษะนั้นติดตัวคุณนะคะองค์กรเอาไปไม่ได้นะคะดังนั้นทางด้านของผู้เขียนเขาเลยยกตัวอย่าง Google ค่ะว่า Google เนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องให้พนักงานเนี่ย jump from team to team from role to role ก็คือไม่ว่าจะคุณจะเปลี่ยนบทบาทไปยังไงก็ต้องทำให้ได้คุณจะเปลี่ยนไปอยู่ทีมไหนคุณก็ต้องทำงานให้มีประสิทธิภาพแล้วก็คนที่เคยเป็น recruiter นะคะหรือว่าคนที่รับคนเข้ามาทำงานใน Google เนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าบริษัทเนี่ย value กับคนที่สามารถแก้ปัญหาได้ดีนะคะแต่ต้องเป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องหลากหลายด้วยก็คือมีความรอบรู้นั่นเองนะคะดังนั้นบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทักษะ ที่เป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับอนาคตอีกต่อไปแต่ความรอบรู้ในหลายๆเรื่องนะคะแล้วก็ความรู้รอบที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกันนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้โลกอนาคตคนเหล่านั้นจะประสบความสำเร็จได้อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะดังนั้นเราต้องพยายามหาความรู้รอบตัวให้มากเปลี่ยนแปลงให้เร็วแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เก่งรับรองว่าไม่ว่าองค์กรไหนก็ต้องการคนอย่างคุณแน่นอนจะได้ใช้แรงทำเงินกันไปได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีประสิทธิภาพรวมถึงมีความสุขกับการใช้แรงทำเงินด้วยนะคะวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะชอบก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันมุมมองกันได้สวัสดีค่ะ